จิตของพวกเราคือความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้านี้ ในความว่างเปล่าใสๆที่มีอยู่ต่อหน้าพวกเราเนี่ยมันมีอากาศ ไออากาศเนี่ยมันก็กลืนไปกับความว่างเปล่าใสๆถูกไหมอากาศจับต้องไม่ได้แต่มันมีเนื้ออากาศอยู่เป็นอากาศออกซิเจนเนี่ยที่พวกเราใช้หายใจกันอยู่ตลอดเนี่ย เนื้ออากาศเนี่ยมันอุปมาเหมือนกับอาการรู้เป็นธาตุรู้ เป็นอาการที่มันทำหน้าที่รู้ ทีนี้เนื้ออากาศเนี่ยมันเคลื่อนตัวเกิดเป็นอาการปรุงแต่งเป็นลม เป็นพายุ เป็นการเสียดสีของเนื้ออากาศเกิดเป็นประจุไฟฟ้าเกิดเป็นฟ้าแลบฟ้าผ่าฟ้าคะนอง เกิดเป็นวัตถุธาตุเล็กน้อยอีกมากมายมหาศาลทั้งหมดนี้มันเป็นการเคลื่อนตัวของเนื้ออากาศ ฉันใด จิตตสังขารเนี่ยมันก็เป็นฉันนั้นเลย เมื่อมีจิตย่อมมีจิตตสังขาร จิตตสังขารเนี่ยมันเป็นเนื้อของจิตนั่นแหละไอ้เนื้อของจิตเนี่ยมันเป็นธาตุรู้ส่วนจิตตสังขารคืออาการกระเพื่อมปรุงแต่งของเนื้อจิตเมื่อเนื้อจิตมันได้รับการกระทบมันก็กระเพื่อมปรุงแต่ง เป็นความคิดเป็นมโนภาพเป็นอารมณ์จะเป็นอารมณ์โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเศร้าหมองซึมเศร้าหัวเราะปีติอิ่มเอม หรืออารมณ์เฉยๆหรืออารมณ์สงบสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นความคิดนึกหรือเป็นอารมณ์นี้มันคืออาการกระเพื่อมของจิตมันเป็นการเคลื่อนตัวของเนื้อจิตมันกระเพื่อมแบบไหนเนื้อจิตมันก็รู้อยู่ตลอดเพราะเนื้อจิตเนี่ยมันเป็นธาตุรู้มันรู้ของมันอยู่ตลอดเมื่อมันไม่รู้เนี่ยมันจึงได้ไปอาศัยอาการกระเพื่อมนี้กระเพื่อมปรุงแต่งให้ค่ากับทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือความไม่รู้คือเนื้อจิตเนี่ยเขาต้องการองค์ความรู้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราทวนกระแสมาตื่นรู้อยู่ภายใน ไอ้เนื้อจิตตัวนี้มันจะเห็นอาการกระเพื่อมปรุงแต่ง มันจะเกิดความรู้ความเข้าใจว่าอาการกระเพื่อมปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นความคิดที่คิดที่พูดอยู่นี้ มันพูดของมันเองมันไม่มีรูปร่างแต่มันพูดของมันมันพูดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลามันนึกของมันอยู่ตลอดเวลามันมีอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆอารมณ์สงบปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา เมื่อเนื้อจิตของพวกเราซึ่งเป็นธาตุรู้ตัวนี้มันกำลังรับรู้ถึงอาการปรุงแต่งเหล่านี้แล้วเกิดความเข้าใจด้วยตัวของมัน ว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเพียงอาการ มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ มันกระเพื่อมเป็นเสียงอยู่ตลอดเป็นมโนภาพเป็นอารมณ์อยู่ตลอด เมื่อเนื้อจิตได้เห็นความจริงแบบนี้เนื้อจิตก็จะเกิด ความสว่างไสวแห่งองค์ปัญญาขึ้นมา เนื้อจิตจะแปรสภาพสว่างไสวขึ้นมาจนสุดท้ายมันเกิดความรู้ความเข้าใจว่าไอ้ความคิดนึกและก็อารมณ์ทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จิตเป็นเพียงอาการของจิตมันเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เมื่อเนื้อจิตได้เห็นความจริงแบบนี้เนื้อจิตก็เกิดการทวนกระแสมาเรียนรู้ธรรมชาติของตน เนื้อจิตก็ได้เห็นว่าไอ้ที่รู้อยู่นี้มันก็รู้ของตัวมันเอง มันไม่มีใครไปเป็นเจ้าของอาการรับรู้เพราะว่ามันรู้ของมันอยู่ตลอดเลยเนี่ย พูดอยู่มันก็รู้ ที่พวกเรากำลังฟังอยู่นี้จิตมันก็กำลังรู้ถึงเสียงนี้ใช่หรือไม่ พวกเราต้องบอกจิตไม่ต้องฝึกสติก่อนไหม จิตได้ยินเสียงเดี๋ยวนี้ต้องบอกมันไหม เฮ้ยจิตแกสติยังอ่อนนะแกต้องไปฝึกสติให้มันเยอะๆก่อนแกถึงจะได้ยินเสียง มันต้องไปฝึกอะไรที่ไหนเพราะธรรมชาติของจิตเขารู้ของเขาอยู่ตลอดมันไม่มีใครไปฝึกอะไรได้ มันไม่มีเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เพราะความไม่รู้แค่นั้นเอง